พระกษัตริย์จัก,กรีวงองค์ที่สิบดุดน้ำทิพฟ้าประธานผ่านสวรรค์พระบารมีเป็นเอกอนเนกอน,นันต์จอมราชันธิบดีเป็นสีไทยขอพระองค์ทรงเดชปกเกตร,ราชขอพระบาทเป็นมิ่งขวัญอันยิ่งใหญ่ขอพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมน้ำใจประสกนิกรถวายชัยทรงพระเจริญด้วยกล้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าจิตอาสา904จันทบุรีและตราด